โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเกมเวลาห้าทุ่มนะครับฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนัดสุดท้ายในกลุ่ม เอ ครับเล่นกันที่สนามกลางที่จอร์เจียนะครับโปรตุเกสทีมบ๊วยจะเจอกับเบลเยียมอันดับสองครับโปรตุเกสมีแค่แต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเสมอเนเธอร์แลนด์มาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับดาวดังชุดนี้มีอันเดอัลเมดาจากบาเลนเซียครับเปโดรเนโตจากวูฟเจ้าเนเวสจากเบนฟิก้าครับกองหน้าเป็นฟาบิโอซินวาครับกองหน้าจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับเจอกับเบลเยียมเสมอมาสองเกมติดเกมล่าสุดเสมอเจ้าภาพจอร์เจียมา สองสอง นะครับตัวหลักๆก็มีสองตัวจาก เอ ซี มิลานครับชาวเดอร์เคอร์เตเลเร่เล่นกับแอสเตอร์วัชนะครับในแดนกลางตัวรุกที่เหลือมีลากี้รามาซานีจากอัลเมเรียครับกองหน้าเป็นลุยส์โอเปนด้ากองหน้าตัวเก่งจากลองนะครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปนู่นเลยครับปี สองพันเจ็ด เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยใกล้เคียงมากนะครับเขาอาจจะมองโปรตุเกสเป็นต่อเล็กน้อยโดยเงื่อนไขเนี่ยกลุ่มนี้ยังไม่มีทีมไหนเข้ารอบหรือตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรตุเกสเกมนี้ถ้าชนะก็จะพลิกเข้ารอบทันทีครับส่วนเบลเยียมถ้าชนะก็เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเสมอต้องลุ้นผลอีกคู่หนึ่งนะครับเกมแบบนี้ใกล้เคียงมากนะครับโปรตุเกสฟอร์มไม่ถึงกับดีนะครับวัดใจเบลเยียมนะครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้ครับให้เชียร์เบลเยียม ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย